บริษัทธนบอมรับฉีดโฟมทุ่นลอยน้ำพ่นโฟมหลังคากันความร้อนกันลามไฟรับทำแพ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่เรือนแพนะครับ ที่จังหวัดปราจีนนะทำการฉีดถังทั้งหมด10ใบนะครับและถังใบนี้นะเป็นถังที่เขาบอกไว้เลยครับว่า จะทิ้งแล้วนะครับผมนะจะทิ้งแล้วนะเรามาดูกันครับว่าโฟมที่ขยายนะฮะ กับถังใบนี้จะเต็มถังมากน้อยแค่ไหนเรามาดูกันครับผม
ไม่มีวันเสียหายเรื่องงานแพลอยไม่เคยโดนทิ้งได้ธนะบอมสักลงแจ้งข่าวทั่วโลกบริการไปทั่วถึงไหนก็ไปได้ ลูกค้ามั่นใจเต็มร้อยไม่มีแผ่วเชียร์บอมการันตีใช้แล้วไม่ผิดหวัง จากเมืองไทยสู่ทั่วโลกเราบริการเรื่องโฟมต้องทนนะบอมไม่มีใครเปรียบลอยน้ำไปได้ไกลไม่มีทางพัง เรื่องคุณภาพเราเหนือกว่าใครธนะบอมแจ้งลงแจ้งข่าวทั่วโลกบริการไปทั่วถึงไหน
แล้วดูนะครับว่าสภาพนะครับ เชิงฝนดูนะครับ ตอนนี้เราเห็นถังที่บุบอันนี้เหมือนจะทิ้งไหม
เหมือนจะทิ้งแล้วครับ
เหมือนจะทิ้งนะ เหมือนจะทิ้งนะแล้วดูการขยายตัวนะฮะโฟมมันจะทำการขยายออกมานะความหนาแน่นของมันนะครับแน่นอนครับ มันขยายถึง25เท่าด้วยกันนะครับ และเราต้องระวังนะฮะโฟมมันจะทำการนะกระเด็นออกมาหรือไม่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่งานเฉพาะทางนะครับคนฉีดจะรู้ครับว่าควรจะฉีดกี่วิเข้าไป
บริการไปทั่วถึงไหนก็ไปได้ ลูกค้ามั่นใจเต็มร้อยไม่มีแผ่วเชียร์บอมการันตีใช้แล้วไม่ผิดหวัง